เพราะว่าที่เปิด สองตัวแล้วครับมึง
สองตัวเป็นแม่เดียวเนาะ
แม่เดียวแม่สาวใหญ่นี่ละ
แม่สาวใหญ่
ทับแล้วล่ะ ท้องไม้ครับแม่ท้องไม้
แม่ท้องใหม่ แม่ท้องใหม่นี่สูงเท่าไหร่ครับ
โอ้ร้อยสามสิบห้านี่แหละครับ
ส.ศิริชัยฟาร์ม บริการขนส่งงัวควายทั่วประเทศ ประสบการณ์การขนส่งงัวควายมากกว่า สาม ปี บริการพี่น้องแบบ วี ไอ พี เลย รวดเร็วทันใจ แถมยังมีบริการเก็บเงินปลายทาง โอนเงินให้พี่น้องทันที สนใจใช้บริการเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า เก้า หนึ่ง ห้า เจ็ด เจ็ด สอง ศูนย์ หนึ่ง และ ศูนย์ หก สอง ห้า แปด สี่ หก เก้า เจ็ด เจ็ด รับรองบ่ผิดหวังพี่น้องเอ้ย
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชนัฐปภาฟาร์ม มื้อนี้สิฟ้าพี่น้องมาเปิดราคาควายคือเก่าแล้วครับ อย่าลืมกดติดตามเพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปดีๆ ราคาควายถึกๆ ไปเบิ่งกันเลยครับ ครับวันนี้เราอยู่กับ คุณพ่อเราเลี้ยงควายหลายตัวด้วยพี่น้อง ครับมื้อนี้เราอยู่กับคุณพ่ออย่างครับ
พ่อสงครามนะครับ
พ่อสงคราม บ้านหนึ่งก็
บ้านหนองพ้องหนองพุ่มนี่นะครับตำบลวังหินลาดอำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่นนะครับ
กับมื้อนี้สิเปิดจากตัวพ่อ
เพราะว่าที่เปิด สองตัวแล้วครับมึง
สองตัวเป็นแม่เดียวเนาะ
แม่เดียวแม่สาวใหญ่นี่ละ
แม่สาวใหญ่
ทับแล้วล่ะ มีลูกแล้ว
แม่ท้องแล้ว แล้วซื้อว่าแม่อย่างตัวแรก
อันนี้แม่น้ำเพชรครับ
แม่น้ำเพชร
แม่น้ำเพชร
แม่น้ำเพชรนี่สูงหลายปานใดพ่อสงคราม
สูงร้อยสามสิบบวกนี่แหละครับ ร้อยสามสิบ
สูงร้อยสามสิบอยู่ตัวน้อยนี่บ่แม่นลูกเนี่ยเนาะ
บอลน้องลานมัน <laughs> มาเล่นน้ำซื้อละ
เป็นหลาน
มาเล่นน้ำซื้อ
หน้าเขาเราคืองามแต่ละสาวลูกแรกทีเนี่ย
มาเบิ่งกล้อง เอาลูกแรกท้องแรก
ท้องแรกทีเนี่ย ตรวจสาวแล้วเรียบร้อย
ว่านี้แหละแต่บ่ทันได้เศร้าดอก
ว่าท่านได้สาวเนาะ ได้จากเดือนแล้วกัน
ประมาณสามสี่เดือนนี่แหละครับ
อ๋อ ได้สามสี่เดือนแล้วกับตัวใดผู้เนี่ย
กับกึ่งสยามปั๊ม
กับกึ่งสยาม
นัดประภาปั๊มเนี่ยครับ
กับเจ้ากึ่งเนาะ
ครับกึ่งสยามเนี่ย
ครับ แม่น้ำเพชรนี่เปิดราคาไว้เท่าไหร่พ่อสงคราม
ว่าที่เปิด บ่หลายครับสี่สิบห้า
สี่หมื่นห้าพัน
ครับสี่หมื่นห้าพัน ต่อรองได้อยู่นิดหน่อย
ครับคันพี่น้องคันพี่น้องมาเทียบเพิ่นอยากตรวจท้องก็ตรวจเอา
ครับตรวจเอาก็ได้
ตรวจในเพิ่นหรือว่าจังได
อ้าวเพิ่นเพิ่นที่เอาก็ตรวจให้เพิ่นตรวจให้ก็ได้
ครับตรวจให้ก็ได้เนาะ
ครับตรวจให้ก็ได้ ไว้กับว่าท่านยังไงดอกมัน แต่ครับมีลูก
ครับ
กำลังสิอ้วน
มีตำหนิหยังบ่พ่อสงคราม
ก็บ่มีตำหนิแล้วไว้ตัวน่ะ
ครับนมซีเต้าครบอยู่เนาะ
ครับนมก็ครบอยู่ เล็บก็งามอยู่
ตัวน้อยนี่บ่แม่นลูกเด้อพี่น้องพวกหลานหลานเขา
นั่นหลานเพื่อน
ครับไปเบิ่งตัวที่สองเลยครับพี่น้อง
ครับ
ครับพ่อกับตัวที่สองแล้ว ตัวที่สองชื่อว่าแม่หยังพ่อสงคราม
แม่ท้องไม้ครับแม่ท้องไม้
แม่ทองใหม่
ครับ
แม่ทองใหม่นี่สูงเท่าไหร่ครับ
โอ้ร้อยสามสิบห้านี่แหละครับ
ร้อยสามสิบห้า
สามสิบสามห้านี่แหละว่าสูงหลายมันเลย
ครับ อันนี้อันนี้แม่หยังก็แม่แรกนี่
แม่น้ำเพชร
แม่น้ำเพชรอันนี้แม่ท้องใหม่
แม่ท้องไม้ครูเพิ่นนั่นแหละเพิ่น
แม่ท้องใหม่
รับ
เราทับไป
ทับแล้วครับ ทับครึ่งสยามคือกันละ
ทับกึ่งสยามคือกันที
ทับ ทับคนละมือกันไล่ๆกันละ
ท่านตรวจท้องไปตัวนี้
ตัวนี้ก็บ่ทันตรวจครับ
คือกันเนาะ
ครับคือกันละ ทับไล่ๆกันละ
แม่ท้องไม้นี่เปิดราคาไว้เท่าไหร่พ่อสงคราม
อ้าว ก็เปิดไว้ห้าสิบแล้วครับห้าหมื่นนะครับ
ห้าหมื่นความสูงเราเท่าไหร่เกาะ
ผมสูงร้อยสามห้าครับ
ความสูงร้อยสามสิบห้า สูงก็แม่นั่นอยู่พี่น้อง
ก็แม่นั่นอยู่นี่ คล้ายๆกันละ
กันเอาแล้วก็ ให้ตรวจท้องให้เราก็ที่ตรวจท้องพี่น้อง แต่เราว่าได้ตรวจท้องจากตัว
ท่านได้ตรวจจากตัวอยู่
เบอร์โทรศัพท์เนี่ยพ่อสงคราม
เบอร์โทรศัพท์ก็ ศูนย์แปดศูนย์
ศูนย์แปดศูนย์
หนึ่งเจ็ดหนึ่ง
หนึ่งเจ็ดหนึ่ง
แปดเจ็ดสี่เก้า
แปดเจ็ดสี่เก้า
ครับ
ยิงกลางมาหาพ่อสงครามได้ พิกัดกับบ้านบ้านหนองทุ่ม
บ้านหนองทุ่มหนองท้อง
ทางออกมานะคำน้อยพี่ละพี่น้อง
ทางออกหน้าคำน้อย
ตำบลวังหินลาดเนาะอำเภอชุมแพ
ครับ จังหวัดขอนแก่น
ครับกันมักกับมาเบิ้งเอามาเบิ้งตัวกิ่งน้ำเล้าเอา
กินเรียกเบิ้งเอา
คันยกคู่นี่
ผม
รถได้หลายอยู่ได้เนี่ยเนาะ
ครับยกคู่รถได้
ส่งฟรีบ่หรือว่าบ่มีรถ
ผมมีรถส่ง
เอารถมาใส่เอาเลยเนาะ
รถมาใส่เอาก็ได้ส่งให้ก็ได้
ครับ ทุกตัวก็
ครับ
ต่อรองได้ทุกตัวเนาะพ่อสงคราม
ครับต่อรองได้ทุกตัวเอาเป็นคู่ไปเลยก็ได้
ครับ
เอาเป็นคู่ไปเลยก็ได้
ยกคู่เลยก็ได้ท่านแล้วว่า
บ่ถึงแสนครับคู่เนี่ยบ่ถึงแสน
ครับ
ต่ำแสน ต่ำแสนคู่เนี่ย
เนี่ยท้องไม้นี่ห่างเรางามดีดี
ครับห่างงาม
แม่นี่ก็นิ่งดีดี
ครับ
ครับท่านก็เอาไว้สำนีก่อน กันมักกับมาเบิ่งเอาเด้อพี่น้อง เสียงฟ้าห้องลู่ๆอยู่
แต่ว่าออกมาทรงคืออยู่พอมันก็ นุ่มๆในลูกในท้องเลย
ครับ
ตัวนี้ที่ออกลูก
ตัวนี้กับแม่เดียวกันเนี่ยเนาะ
ครับแม่เดียวคือกัน
ครับ มักแม่ใดก็มาเบิ่งเอา
มักแม่ใดหรือเสี่ยวเป็นคู่ก็ได้
ครับตัวนี้เปิดไว้เท่าไหร่ก็
เอาเปิดไว้สี่ห้าครับ
สี่สิบห้าตัวนี้เปิดไว้ห้าหมื่น
ตัวนี้เปิดไว้ห้าหมื่น
ทุกตัวต่อรองได้ได้
ครับต่อรองได้
ครับ
เอาเป็นคู่ก็ได้ต่อรองรถได้อยู่หลายอยู่
ครับ จังมาเบิ่งน้ำเล้าเอาครับ
เอาแบบ ค้าบ้านๆนี่แหละ มันยังค่อย
เราเลี้ยงหลายตัวอยู่พี่น้อง
หลายอยู่โค้มสองโค้มสาม
มาเอาไปเลี้ยงซอยแล้วเนี่ย
นี่โค้มสามสองแม่โค้มสาม
ครับ สองแม่นั่นเปิดบ่
สองแม่หันยังบ่ได้เปิด
แต่จังมาเบิ่งเอาเนาะ
ครับมาเบิ่งเอาเลย
ครับหลายตัวอยู่ครับเบอร์โทรศัพท์อีกจากรอบแน่พ่อสงคราม
โค้มสาม ศูนย์แปดศูนย์
ครับ
หนึ่งเจ็ดหนึ่ง
ครับ
แปดเจ็ดสี่เก้า
ครับ จังมาเบิ่งจังโทรมาหาเราก่อนพี่น้อง
ครับโทรมารถ โทรมาคุยกันได้ครับต่อรองกันเบิด
ครับ
ได้อยู่ รถได้อยู่
ตัดต่อไว้ตอนนี้ก่อนพ่อกันคลิปหน้าสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ